วันนี้อยู่ในเกม Line Rangers นะครับทุกคนและในตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ปั้น ไอ ดี kono suba ให้เทพใน อี พี ที่ สิบห้า กันแล้วนะครับทุกคนคือ อี พี ที่ไม่ใช่ อี พี ที่แล้วดิคือเมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วเนี่ยผมได้อัดคลิปไปนะก็คือรับศักยภาพ ห้าสิบ เมตรตรงนี้แล้วก็รับกบเข้าดาวมาทุกคน แล้วก็ทำอะไรอีกหลายๆอย่างนะแป๊บนึงผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมย้อนให้ดูใหม่นะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างในตอนนั้นนะก็คือเอ่ออะไรนะ อ๋อไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนมาเรารับ ruby จาก พี วี พี ก่อนเลยครับแปดสิบ ruby นะทุกคนก็คือที่ผมบอกว่าอัดคลิปไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าโปรแกรมอะไรนะไม่ใช่โปรแกรมดิไฟล์ที่ผมอัดไว้อะมันไม่ยอม save ให้ทุกคนมันขึ้นว่าเกิดข้อผิดพลาดในการอัดอะทุกคนผมก็เลยไม่ได้คลิปอะไรครับก็คือนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ อี พี นี้ลงช้ากว่ากำหนดไปทุกคนเออใช่สิทุกคนยังไม่หมดนี่ก็คือตอนเมื่อสองสามวันที่แล้วที่ผมอัดนะทุกคนผมเอออะไรนะโอเคเดือนนี้ไม่มีอะไรนะผมมาดูของเฉยๆว่ามีมีอะไรไหมเอ้ย พี วี พี ธาตุเหรอทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นนะครับทุกคนแล้วก็ไอเราก็จะได้รองเท้านี่แล้วทุกคนแล้วก็อะไรนะ ผมเปิดกล่องนี้ครับทุกคนแล้วก็ได้เกียร์คาถานี่มานะสิบชิ้นเลยนะครับทุกคนเกียร์ชิ้นอื่นไม่ได้นะผมหวังให้เป็นเกียร์รองเท้ามากๆอ่ะแต่ ไอ ดี อื่นของผมอ่ะได้รองเท้ารัวๆเลยทั้งที่แบบไม่จำเป็นแล้วโดยเฉพาะ ไอ ดี หลักผมอ่ะแต่ว่าไอไอ ไอ ดี เนี้ยผมอยากได้รองเท้ามากๆไว้ทุกคนสักห้าคู่ก็ยังดีนะเออแล้วก็เออไม่มีอะไรนะ สำหรับ ไอ ดี นี้ครับทุกคนที่ผมอัดไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคนมาเรามาทำสิ่งที่เราจะทำในตอนนี้ก็คือ เราจะอัพไออะไรนะโทชิโร่เนี่ยขึ้นเป็นร่าง hyper นะครับทุกคนแต่ว่าในตอนเนี้ยกบเรามันยังไม่พร้อมอ่ะกบเรามีแค่สองตัวอยู่อ่ะทุกคน เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอไปหาวิธีหากบเพิ่มก่อนดีกว่าทุกคนดูดูที่ในกิวเรามีเพชรม่วงพอไหมนะมาแล้วเข้ากิวไปดูเลยนะครับทุกคน โหเพชรม่วงเรามีแค่สองแสนสี่เองอ่ะทุกคนเออกบตัวหนึ่งโอ้โหแสนหกว่ะผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าแต่ยังไม่ซื้อดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเรามีกบอีกตัวหนึ่งก่อนนะค่อยซื้อโอเคทุกคนเราไปทำสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ดีกว่านะครับก็คือ หมุนห้องเออลืมไปห้องทดลองอันนี้มันเป็นเป็นห้องทดลองที่เราติดค้างไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วละลืมลืมโอเคเราไปทำสิ่งที่มันทำได้จริงๆดีกว่าทุกคนมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยในตอนเนี้ย อ่าน่าจะมีกระดานหมุนตรงนี้หนึ่งนะครับทุกคนก็คือ ในเมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้ทำ quest นี้ครับว่าเมื่อคืนลีก พี วี พี มันรีอยู่ทุกคนโอเคถ้าผมจะมาลองเช็คของกับ ไอ ดี หลักกันเลยนะครับทุกคนหลังจากที่ปั้น ไอ ดี นี่มาเกือบสองเดือนนะครับมา คือสำหรับใครที่อยู่ลีกเพชรหรือว่าอยู่ต่ำกว่านั้นสูงกว่านั้นก็สามารถ add ไอ ดี หลักผมมาเช็คของกันได้นะทุกคนโอ้โหดูดิ คือเฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าอาควาผมว่าอาควาผมนี่ทนมือทนตีนได้นะแต่ว่ามันจะโดนไมกี้กับลูเดียจัดการเอาดิโอ้ผมลืมไป ไอ ดี หลักผมมีตัวบินนี่ว่ะเอาละทุกคนมาดูกันว่าเมกุมิน ไอ ดี นี้จะสามารถชนะเอเลน ไอ ดี หลักได้ไหมนะโอ้โหโอ้โหมาขนาดนี้ทุกคนดูหยุดห้าวิมันดิโอ้โห ไอ ดี หลักผมนี่ติดหยุดห้าวิรัวขนาดนี้เหรอโอ้โหเรียบร้อยนะครับทุกคนเราสู้ ไอ ดี หลักเราไม่ได้เลยโอเคนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับทุกคนนี่ครับ add ไอ ดี หลักผมไปเช็คของกันได้นะสำหรับใครที่อยากลองสู้กับ ไอ ดี หลักผมนะโอเคเรามารับของตรงนี้กันนะครับทุกคนแล้วก็เอออะไร เอ้ยเล่นด่านธาตุ พี วี พี สามครั้งพอดีอะช่วงแรกๆนี้ผมไม่ค่อยอยากตีบ้านใครเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีแต่พวกปีศาจนะทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้ทั้งนั้นอ่ะผมเลยไม่ค่อยอยากตีบ้านใครใน พี วี พี นะผมก็เลยไปตีบ้านเพื่อนเอานี่แหละทุกคนนี่เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำ quest เอกกระดานหมุนตรงนี้นะทุกคนมาเราได้มาแล้วหนึ่งเหรียญครับทุกคนขอกดแปดดาวหน่อย เราจะได้ประหยัดงบในการโอ้โหไม่น่าได้ทุกคนโอ้โหพี่ไม่ใช่กบแปดดาวตรงนี้ คนละกบแปดดาวเออมันก็แปดดาวเหมือนกันแหละแต่ผมขอเป็นสีแดงแทนได้ไหมอ่ะเอาไปย้อมสีไม่ได้เหรอแล้วก็เอาลูก อี พี ออกโอเคเรารับของจากดาวตกก่อนนะครับทุกคน ถ้าหมดกิจกรรมดาวตกไป ไอ ดี นี้จะมีลุ้นได้กบเก้าดาวไหมนะทุกคนโอเคไม่น่าจะมีอะไรทำละโอเคนะครับทุกคนและในตอนนี้เวลาก็ผ่านมาอีกหนึ่งวันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนคือภารกิจของผมแหละถึงเวลยี่สิบมาแล้วผมจะทำการรับกบแปดดาวมาเลยละกันนะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยที่ผมบอกใช่ไหมว่าถ้ามีกบแปดดาวสามตัวแล้วเนี่ยผมจะซื้อจากที่กิวอีกตัวหนึ่งครับทุกคนและในตอนเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อที่กิวไว้เพราะว่าเราจะเอาจากกระดานหมุนเนี่ยเออลืมไป guild raid มันยังเข้าไม่ได้ครับทุกคนเพราะมันช่วงที่ guild raid กำลังรีนะไปเราไปหมุนกันเลยครับทุกคนผมจะเอากบแปดดาวจากตรงนี้แหละผมจะไม่เอาจากเออจากในกิวเอ้ยกาชาสิบใบทุกคนโอ้โหผมเพิ่งสุ่มได้ครั้งแรกกันนะเนี่ยทุกคนผมยังไม่เคยสุ่มได้นะใน ไอ ดี หลักหรือว่า ไอ ดี ไหนของผมอะทุก ไอ ดี ตั้งแต่ในกระดานหมุนในอีเวนต์นี้เข้ามายังไม่เคยสุ่มได้เลยครั้งนี้ครั้งแรกนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะจะเอากบแปดดาวจากตรงนี้แหละโอ้โหแต่มันเหมือนจะไม่ได้เลยว่ะทุกคนได้แต่ขนนกว่ะ ถ้าไม่ไรผมคงต้องไปซื้อจากกิวแล้วทุกคนมาครั้งสุดท้ายครับโอ้โหมาโซนนี้ไม่น่าได้แล้วทุกคนเรียบร้อยครับได้ขนนกมาสิบเส้นมาไปสงสัยต้องไปซื้อจากกิวจริงๆแล้วว่ะทุกคนไปแล้วเราไปซื้อจากกิวกันเลย ตอนนี้เพชรม่วงเรามีสองแสนห้าทุกคนขึ้นมานิดนึงนะครับจากเมื่อวานไป ซื้อเลยนะครับไปเดี๋ยวอยู่ไหนนะตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เรียบร้อยครับซื้อละ
มาทุกคนได้เวลาอัพโทชิโร่ให้ขึ้นเป็นร่าง hyper กับเขาแล้วทุกคนเราจะได้มีคะแนน buff ใน stage วิ่งมากขึ้นนะครับทุกคนคือในเดือนเนี้ยผมอุตส่าห์อัพโทชิโร่เป็น hyper แล้วก็ ultra ถึงสองตัวครับทุกคนแล้วก็ยังมีตัวแจกฟรีนะที่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าไม่อยากจะจำเลยนะโอเคถ้าผมอัพโทชิโร่ hyper เนี่ยเราจะได้คูณ หนึ่งจุดสาม คะแนนไว้เพราะงั้นซีซั่นนี้ต้องวิ่งให้สุดซะหน่อยนะครับอุตส่าห์ปั้นมาขนาดนี้ละโอเคทุกคนผมจะทำการปั้นเป็น ขึ้นขึ้นให้เป็น ultra ก่อนนะครับว่าในตอนเนี้ย Ranger stage จุติเราค่อนข้างขาดแคลนนะครับทุกคนโอเคเราจะได้ลดลดงบประมาณในการอัพนะครับไป เราผมว่าอาทิตย์นี้ผมไม่ใช่อาทิตย์นี้สิ stage วิ่งซีซั่นนี้ผมจะวิ่งให้สุดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปวิ่งทีหลังนะเดี๋ยวตอนนี้เรามาวิ่งให้ทุกคนดูก่อนโอเคครับ hyper แล้วเลยอุ้ยอะไรเนี่ยศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นเลย ก็ได้อยู่นะทุกคนผมว่าน่าสนใจอยู่นะแต่ ตอนนี้ยังยังไม่มีแผนที่จะใช้มันอะแต่ก็เอามาใช้ใน stage วิ่งไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเกียร์ยังไม่ดีทุกคนถ้าในอนาคตผมมีเกียร์รองเท้ามากกว่านี้ผมอาจจะปั้นมาใช้ก็ได้โอเคทุกคนตอนนี้ boost คะแนน stage วิ่งเรามี หนึ่งจุดสาม นะครับนะผมจะมาวิ่งให้กับทุกคนได้ดูเลยนะกันนะครับทุกคนมาดูกันว่าแค่บาวอัศวิน buff วิ่งตัวเดียวเนี่ยมันจะพาเราวิ่งไปได้ไกลแค่ไหนกันนะครับทุกคนมาโอเคครับโอ้โห มันไม่มีคาซึมะทุกคน ถ้าบอกเลยว่าด่านนี้คาซึมะค่อนข้างสำคัญนะครับทุกคน เพราะว่าคาซึมะเนี่ยเป็นตัว damage ธาตุไม้เว้ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่แรงมากแล้วก็เป็นสายความว่องไวอะทุกคน แต่มันก็พอจะตีป้อมเข้านะครับ ไหนจะมีเบลล็อกกับ Darkness ที่พอจะช่วยได้เบลล็อกนี่ช่วยได้ครับทุกคน แต่ Darkness นี่พอจะช่วยทำ damage ได้อยู่ เออถ้าเราแทนที่ผมจะปั้นฮิเมะมันนะผมลืมไป ผมก็มีฮิเมะอยู่นี่ทุกคนแต่ผมลืมเอาฮิเมะมาใส่อ่ะ ฮิเมะนี่คือผมคิดว่าอาจจะไม่ต้องใส่เกียร์รถแรกก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แร่เยอะโอ้โหมี buff โล่ด้วยทุกคนคาซึมะผมตีทะลุโล่ไม่ได้โอ้โห โอเค ทุกคนมีเบลล็อกช่วยโยกแล้วก็มีเมกุมินช่วยระเบิดอยู่นะแต่นี้เมกุมินไม่ค่อยจะมีประโยชน์มากครับว่ามันเป็นธาตุน้ำอ่ะทุกคน เราลองมาตีป้อมนี้โอ้โหคาซึมะตีแทบไม่เข้าอ่ะทุกคนดูดิ ต้องให้เบลล็อกปาไมโครโฟนมาใส่เอาทุกคน ไปครับเราตอนนี้เวลาเหลือสิบเอ็ดวินะครับโอ้โหได้เพิ่มความเร็วอีกแล้วผมบอกเลยครับว่ารอบนี้สองร้อยเมตรต่ำๆแน่นอน โอ้โหไปเลยครับทุกคนบาวอัศวินเรา buff วิ่งแล้วโอ้โหคาซึมะวิ่งนำหน้ามาจังหวะนี้ทุกคน เรามาตีป้อมนี้เอ้ยจะทันไหมจะทันไหมทุกคนทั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 นสวยครับสวยไปยังไงตอนนี้เราน่าจะทำอะไรไม่ได้ละเรากดโล่ไปเลยดีกว่าทุกคน โอเคกดโล่นะ ได้เวลาเออไม่ใช่ได้เวลาได้ระยะทางสามร้อยยี่สิบสองเมตรนะครับทุกคนเราได้คะแนนดีสุดเลยมั้งทุกคนสี่หมื่นคะแนนว่ะทุกคนโอ้โหได้ดีสุดเท่าที่ทำได้นะมาผมลองเอาฮิเมะมาใช้ดินี่ก็จะเป็นเกียร์โฉมหน้าที่ผมใส่ให้ฮิเมะนะครับทุกคนหลายๆคนอาจจะมองว่าดูแปลกนะคือ ช่องแรกเนี่ยผมใส่เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับทุกคนส่วนอันที่สองเนี่ยผมใส่เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็หลบ skill นะไม่รู้มันช่วยไหมนะอันสามขาดไม่ได้นะครับทุกคนก็คือกระเป๋าอัตราใช้ skill นะครับแล้วก็มีหลบ skill ด้วยคือผมไม่ไม่ต้องใส่รถแร่หรอกแร่มันไม่ได้ใช้เยอะเลยขนาดนั้นโอเคต้องอัพเวลให้มันสักหน่อยวะทุกคนเดี๋ยวมันจะมันมันจะได้ไม่บางเกินไปนะโอเคเอาตัวแจกฟรีไปเลยครับสามตัวคือผมไม่ได้คิดที่จะเอาพวกนี้ให้ทำเป็น พีร้อยนะทุกคนเพราะว่า เออยังไงอะผม ไม่ค่อยสำหรับผมไม่ค่อยจำเป็นนะครับว่า พีร้อยยังไงผมก็ไม่ได้ใช้พวกนั้นอยู่แล้วอะในอนาคตผมก็จะปั้นจากห้าตัวจาก kono suba เนี่ยให้เป็น พีร้อยอยู่ดีอะทุกคนโอเคครับผมมาใส่ฮิเมะก่อนเลยละกัน ฮิเมะผมบอกเลยว่าความเร็วการเคลื่อนที่นี่เหมือนกับ The Flash นะครับทุกคนร้อยหกสิบกว่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนผมใส่เกียร์เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ช่องแรกไปเลยมามาดูกันนะครับว่าถ้าเรานี้มีฮิเมะมาช่วยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันโอเคครับทุกคนมีบาวอัศวินครับ buff วิ่งก่อนตัวแรกครับทุกคนไปครับ แล้วก็โอ้โหต้องเสกเมกุมินมาก่อนนะทุกคนนี่เมกุมินยังระเบิดค่าได้อยู่อะขอแรกนิดนึงโอเคครับเสกเบาล็อกได้แล้วก็ รอเสกคาซึมะแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลย โหดาวิชีก๊อปหลังป้อมได้ด้วยเหรอ ดาวิชีก๊อปหลังป้อมไม่โดนสักตัวครับทุกคนมาได้คาซึมะมาละ หวังว่าคาซึมะจะช่วยเราโอ้โห มันจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้ทุกคน ฮิเมะเรา cooldown อย่างช้าทุกคนผมไม่มีกบจะใส่ให้มันแล้วอ่ะผมก็จำเป็นต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะทุกคน คือผมไม่ได้คิดจะใช้ฮิเมะลงในด่านจริงๆนะทุกคนเพราะว่าฮิเมะมัน
Stat ค่อนข้างกากนะครับทุกคนถ้าเอาตรงๆนะ แต่ skill มันดีก็คือมี buff วิ่งแล้วก็สร้าง barrier ให้ได้นะครับทุกคนมาเราได้ฮิเมะมาแล้วครับทุกคนมาเสกกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนรอตีป้อมรอตีป้อมนี้ให้แตกก่อนนะฮิเมะเราออกมาปุ๊บจะได้ buff วิ่งนะครับทุกคนคือ ไอ ดี นี้การที่ผมใส่เกียร์อาจจะแปลกนิดนึงนะครับสำหรับบางตัวนะอย่างเช่นดาวินชีเลยแบบเนี้ยเพราะว่าผมใส่อันแรกที่ผมใส่เป็นดาวกระจายลีโอนาร์ดนะผมโอ้โหฮิเมะ buff วิ่งอย่างเร็วอะทุกคน บอกเลยมีตัว buff วิ่งสองตัวมันช่วยนะแต่ว่า เหมือนรอบรอบนี้เราจะดวงไม่ค่อยดีว่ะทุกคนเฮ้ยดวง คือดวงไม่ค่อยดีผมหมายถึงแบบไม่ได้ item buff buff วิ่งอะทุกคนแต่ว่าขนาดไม่ได้ item อะทุกคนยังมาไกลกว่ารอบที่แล้วได้โหบอกเลยว่าปั้นฮิเมะมาช่วยเยอะจริงๆนะทุกคนโอเค นี่คือของที่เราได้จากคะแนน stage วิ่งนะครับทุกคนสองแสนนะคือผมได้เคี่ยวกับคัมภีร์มาได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูในกล่องจดหมายกันเลยนะครับทุกคนอูได้มาสิบอันว่ะทุกคน อ่าไหนๆก็ไหนๆละ เรามา แก้แค้นสักหน่อยไหมทุกคนตู้กาชาเนี่ยผมผมได้ตั๋วกาชามาเยอะแล้วทุกคนโอเคผมได้ผมว่าผมได้ชื่อของชื่อของ อี พี นี้แล้วว่ะทุกคน ก็คือการแก้แค้นของ ShoKun ZuBaZuLu นะครับทุกคนมาเราต้องกดยกเลิกนะครับเราจะไม่รีบสุ่มนะทุกคน ได้ได้ชื่อ อี พี นี้ละจากการสุ่มครั้งนี้แหละ
ผมอุตส่าห์ตั้งชื่อแอครอไว้เลยนะทุกคนยังไงมันก็ต้องได้วะทุกคนคิดเหมือนผมไหมยังไงก็ต้องได้ปะโอ้โห มาก่อนเลยครับนักโต้คลื่นตัวแรกอะทุกคนมาตัวแรกไม่เป็นไรตัวที่สองมันต้องได้วะทุกคนเอ๊ะเราต้องใช้สูตรพี่อาร์ตในศิลปะนะครับทุกคนสูตรนี้ยืนยันโดยกรสุดนะครับว่าได้จริงเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยไปครับเดี๋ยวรู้โอ้โห มุดูริยางทุกคน ได้อยู่นะเอาอย่างว่ามันมี buff วิ่งทุกคนผมอาจ อี พี หน้าทุกคนอาจจะได้เห็นผมใช้มูลดุริยางในการ buff วิ่งใน stage วิ่งนะทุกคนมาเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยวงการเกมตัด Line Rangers เดี๋ยวเราได้รู้กัน โหบาวพเนจรทุกคน ไม่ไม่เป็นไรเรายังไม่รู้กันครับวงการเกม Line Rangers มา ยกเลิกนะครับยกเลิกสุ่มยกยกเลิกตกลงทุกคน เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยมันต้องรู้เดี๋ยวรู้เลย ทำไมก่อนสู้สุ่มใช้สูตรนี้ได้ทุกคนไปอุ๊ย อะไรเนี่ย แกะฟลอเรนติโน่อ่ะทุกคนตัวการบินเลยว่าผมจำไม่ได้ไหนมาดูที่ถ้าได้ตัวการบินถือว่าดีโอ้โห ไม่ใช่ตัวการบินว่ะทุกคน แต่อาจจะดีอยู่มั้งแต่เดี๋ยวผมอาจจะคิดพิจารณาใหม่นะว่าผมควรจะปั้นมาใช้ดีไหม ทุกคนมาสุ่มกันต่อครับมา สิบใบผมจะหาหาทั้งคังุระแล้วก็กินโทคิมาในทีมนะครับทุกคนมาเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยคังุระกินโทคิเดี๋ยวรู้เลยปึ๊บโอ้โหโปรก็ เค เอส เอ็ม มาทุกคนมาตัวสุดท้ายเราต้องได้กินโทคินะครับทุกคนหรือเอาคังุระก็ได้เอามารี skill ให้แล้วก็เป็น damage ธาตุน้ำเลยมาเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลยทุกคนเดี๋ยวรู้เลยวงการเกม Line Rangers ปึ๊บ โอ้โห แรปเตอร์แซลลี่ว่ะทุกคน เกลือไปนะครับทุกคนสำหรับสามสิบใบนี้นะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเกลือมากๆเลยเดี๋ยวรู้กันวงการเกม Line Rangers